โอ้ย โอ้ย ละนอ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องคอยทั้งดอนแดง ฟ้าห้องแห้งทั้งขอนแก่นฟ้าห้องแลนไปทางเมืองอุบลฟ้าห้องวันไปทางเมืองศรีสะเกษมันเป็นเหตุในน้อง คะนิ่ง อาย อยู่บ่ลืม อยู่บ่ลืม เอ้ยน้อ น้อ แล้วมาบัดนี้หมดแต่ลำทางสั่นหันทางยาวเจ้าทางลองหมดแต่ลำลองแล้วมาลำเกี่ยวเขาเสกันเด็กเด็กขอนนอละซ้อนใกล้สิเที่ยงนะยินเสียงไก่แก้วคันสั่นละหวนคลอนน้องสิได้ก้าวยองปางก้อนขุนเทียงไปเอาเมียนาคเน่าในนามสมงามนาแพ้ข้าดิทเนศสื่อว่านางเอกไข่ในนามพันนครนับแต่เท่าได้สอนนอนห่วมกับนางหลายปีเดือนละหุ่งเฮียงเตียงแก้วถึงฤดูปีแล้วไทยนากาก็วาน นาจากโรงเรียนน้ำตีกองกองกระแส นางนาคน้อยคอยสั่งผัวขวนนางสิลงวังสักกะต้อยตีวังน้ำคอยเป็นขวนน้ำไหลลงงำแผ่นนาคราชอยู่ตีโยเขาใส่กัน แล้วบัดนี้อัศจรรย์ใจโอเมียโตสังเป็นนางเท่าได้บูคันมี ลูกเน่าในทองเมียไล่จำตกไห้ตองถึงพันหออยู่อ่อนตอนตองตุ่มหอบ่วางนำทางเขาดงเล่าแสนเล่าได้ยินเป่าปลาห้องใจสลางห่วงหลังคิดทอดบ้านย่ำได้จากกันหนีขุนเที่ยงคิดนี่ภาคเมียมาบานมุตตาหน่อยตองเทืองพันน้อยอยู่อ่อนตอนตองตุ่มหอบ่วางได้ยินบางว่าห้องห้องทรงในดอนสาลิกาแก้มฟุ้งละมูยุ่งท้องห้องสายสมวนหลาโซกาคิดทอดเพียงบุญนั่งมีทอนี้ สิขี้คอย แม่นคอยเลยแม่นคอยเลย นอ นอ แล้วบ่ละบนควรแล้วสิลำลาเกี่ยวจากสิได้ภาคพี่น้องลุงป่าคู่สุคนบุญเหนื่อยบุญกระมวลมากล้นคนกะลังมาหลายฟังหมอลำทั้งเสียดายเบิ่งเวลาปันถึงแล้วบัลลังก์นางขอลาแล้วฟุ้งแก้วแจกฝรั่งบัลลังก์นางขอเอิ้นสั่งก่อนละเด้อบัดนี้ สิไก่เจ้าหางสะเทือนนี่แม่นางก็เอิ้นขอสั่งลาหนีขออยู่ดีกินดีอย่าสมีไพ่ตองหลานสิขอไปลองลำงานนอบ้านเนิน ไว้นอนเมื่อเช้าตื่นขึ้นที่ไปเฝ้าขี่รถยนต์ลาก่อนเด้อพ่อส่วนหลานเอินสั่งอำลาหลานอยู่นอนจะเจ็บตามือเอินได้ที่ลำสอนละย่ามอยู่นอนในงานลาสมลาค่าเร็วละพอถึงเวลาเร็วละก็ สิลาเร็วแก้วเอาหันเน้นพวกหมูเจ้าเป็นห่วงน้ำฉันจังค่อยตกลงกันละแต่งคนไปจ้างบัลลังก์นางขอลาสู่ผู้มาดูเรียบลำหันมักสาวหมอลำไม่เจ้านำไปหอดบ้าน ไปจ้าตันว่านางนำบัลลังก์นางน้องอยู่กำน้องไงคำกำบ้านทินดินร้อยเอ็ดเขตอีสานภูมิบ้านหาลำงานดอกเงินใส่ไผพ่อใจไปแวโวกับพ่อกับเมียของบัลลังก์ก็ได้ อีนางน้องบ่ได้เมื่ออีนางน้องบ่ได้เมื่อ โอ้ยน้อ โอ้ย ละนาง โอ้ยจังบาดอกพี่หมอลำจังบาดอกพี่หมอลำจังบาลำแนวใดเฮากาลำไปเหลวแนวแนวแนวใดนั่นก็ได้ว่าสองคนเฮามาเตยพามานพามาไอ้พามาพามานี่จ้าเขา จ้าเขาไอ้ว่าใส่กันโอ้ยข่อยนี่รักเจ้าอีหลีโอ้ข่อยรักเจ้าอีหลีร้อยวันละพันปีฉันก็ไม่ทิ้งถ้าน้องได้ความจริงนี่กะไม่ทิ้งเธอวันตายถ้าได้ตัววันพี่ใส่โอแสนในจ้าจ้าใจฉันก็ไม่ว่า สงสารไหลน้องเถิดน้ำสงสารไหลน้องเถิดนาที่แก้วจันเป็นแฟนผู้ใด ใครใครใครคือเจ้าเอาไผนอมันจังสิคองเอาบ่มี นักกลองไอ้นักกลองนักกลองไอ้นักกลองนักกลองมาเอาน้องเอาน้องกันหมู่นักลำ ขันเมื่อน้ำบ่อขันเมื่อน้ำหมอลำบ่อขันเมื่อน้ำนองค่ารถนางบ่ให้เสียค่าเหือนางบ่ให้จ้างนางที่ตายเป็นสร้างคันเอละวันนั้นให้เจ้าขี้เอละวันนั้นให้เจ้าขี้ตายเป็นรถสันนอแท็กซี่ แท็กซี่เอแท็กซี่แท็กซี่ทำให้อายให้อายนี่ขึ้นขี่เมืองคันใดลูกหนึ่งบันลังน้องว่าสิคองคันใด ลูกสองบันลังนางนั่นว่าสิทาได้ลูกสามลูกสี่ลูกห้าที่พาเมียมาน้องจะเอิญผู้บ่าวขั้นไผเอิญสารนอพ่อห่างพ่อห่างไอ้พ่อห่างพ่ออ้างสิเอาคอนเอาคอนไอ้ว่าไหลตีซ้อนแน่นาคนฟังนั่นหนาซ้อนแน่นนาพี่คนละฟังนั่นหนาเบ้าสู่เพิ่นกับบ่คองสีซ้อนบ่แฟนเขากับบ่คองสิได้มันเจ็บในใน ใจไผมันเจ็บในในหัวใจน้องหัวใจน้องหัวใจน้อง